สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดั้มด่วนมหานครนะครับ วันนี้กับบรรยากาศช่วงสายๆนะครับ มีโอกาสเดินทางมาส่งงานโซนเฉลิมพระเกียรติร.9นะครับ แถวสวนหลวงร.9นะครับ วันนี้ ทีมงานส่งไสอีกของเรา วัสดุที่นำมาส่งวันนี้นะครับ เป็นหินคลุกนะฮะที่ต้นทางก็มาจากจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ปลายทางก็เฉลิมพระเกียรติร.9นะครับ เส้นทางในการลำเลียงวันนี้ก็ถือว่าสบายๆนะฮะชิวๆเพราะว่าไม่มีรถใหญ่นะครับ ก็ถือว่าปลอดโปร่งโล่งสบายครับวันนี้ บริเวณหน้างานวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ทางเข้านะฮะเป็นทางเข้าไซต์งานก่อสร้าง ซึ่ง หน้างานก่อสร้างตรงนี้เขาแจ้งว่ามันยุบนะฮะก็อยากจะได้ตัว หินคลุกตัวนี้มาใช้ในการถมปรับถนนให้ทางเข้าแน่นๆ แล้วก็จะมีรถใหญ่สวนเข้าออกเนี่ย จะได้ตัดปัญหาเรื่องการยุบตัวของถนนระหว่างถนนเมนแล้วก็ถนนก่อสร้างชั่วคราวตรงนี้นะครับ บริเวณหน้าโครงการตรงนี้นะฮะระหว่างทีมงานส่งไสอีก แล้วก็ทางทีมงานที่ประจำไซต์งานก็กำลังปรึกษาหารือกันว่าเราจะลงตรงไหนจะถอยรถเข้ายังไงจะโรยหินไปด้านไหนนะครับ ก็กำลังตอนนี้วางแผนงานกันอยู่ครับ ทางเข้าโครงการวันนี้นะฮะดินเดิมที่ถมไปนะครับ ดินเดิมที่ถมไปเนี่ยที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นลูกรังนะฮะอันนี้ลูกรังมาจากทางชลบุรีนะครับ แถวพนัสนะครับ ตัวนี้เป็นลูกรังมาลงไว้แล้วผมปรับเป็นแนวยาวตามร่องตามความยาวของถนนไป เพื่อให้รถวิ่งเข้าออกเนี่ย สะดวกแล้วก็ไม่เหยียบเวลาฝนตกเกิดฝนตกมาเนี่ยจะไม่เหยียบพวกเศษพวก ลูกรังเนี่ยติดออกไปนะครับ เข้ามารับชมคลิปแล้วนะฮะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานดั้มด่วนมหานครของเราด้วยนะครับ
โอ้คุณวัชราเนี่ยพวกข้าเบื่อที่ก่อน ไม่ทันใจ แกเข้าใจยังไงครับ
ถอยไปถอยไป หักหมดเลย ถอยอีกถอยอีก พอก่อนพอก่อนพอก่อนไม่พอ เดินหน้าแล้วก็
ฟังไม่เข้าใจ